สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับ Pony Slot อีกเช่นเคยนะเพื่อน วันนี้นะคะ Pony ก็อยู่ที่หน้าเกมนะคะ Fortune Ox นะหรือ Fortune Ox นั่นเอง เกมวัวทองนะเพื่อน ใครนะที่สนใจนะคะ อยากจะลองเล่นเหมือน Pony ดูนะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครได้เลยนะคะเพื่อน เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ให้ก็แล้วกันนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยก็แล้วกันนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นของ Pony เนาะ ก็มารีวิวเกมนะคะ อยู่ในค่าย pg slot นะคะเพื่อน ก็มารีวิวเหมือนเดิมนะ ก็ได้หรือเสียนะคะ เพื่อนก็ไม่ซีเรียสนะคะ ขอแค่มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ เพื่อนๆก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมกันแล้วกัน โอเคนะคะเพื่อนเดี๋ยวขอกดเข้าไปในเกมกันเลยนะคะเพื่อนจะได้ไม่เสียเวลาเพื่อนนะคะ เดี๋ยวขอปรับ bet สักนิดนึงนะเพื่อน ขอ bet ยี่สิบก็แล้วกันนะคะ มา ขอมาดูที่แบบฟอร์มการจ่ายเงินนะคะ จะมีสัญลักษณ์ตัว Y แล้วก็สัญลักษณ์ต่างๆตามภาพเลย ลายเดิมพันของเขานะ มีสิบลายเดิมพันนะเพื่อน แต่มีแค่สามแถวนะคะ ก็มาลุ้นกันว่าจะรอดไหมนะคะ ขอเปิดเป็นเทอร์โบนะคะเพื่อน แล้วก็เล่น auto สิบนะเพื่อน มาลุ้นนะคะว่า โอ้โห ได้ทีละสิบบาทนะคะ bet ยี่สิบขนาดยังได้ขนาดนี้เพื่อน โอ้โห ใครนะอยากจะลองเล่นเหมือนโพนี่ก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครกันเลยนะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ให้ก็แล้วกัน เวลาเพื่อนเล่นนะ ไม่รู้มันจะแจกหรือเปล่านะ ขนาดโพนี่เล่นยังแจกยากเลยอะอันนี้คือปิดเทอร์โบแล้วนะคะ แล้วก็ปล่อยให้เล่น auto สิบนะ ก็ไม่รู้ว่าจะรอดไหมนะ มาลุ้น มาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยเพื่อนๆ มา อื้อหือบางคนก็บอกว่าเกมวัวทองเนี่ยแจกยากนะคะ เขาว่าค่าย พี จี เอาเกมไหนมาก็มีแต่เกลือ ไม่รู้ว่ารอบนี้เกลือเปล่า เฮ้ย อืม ไม่เข้าไปลุ้นโบนัสเกมเลยนะ มา อื้อหือ เพื่อนๆ หมุนต่อเรื่อยๆเลยนะคะ โอ้โห ส้มได้สิบบาทเนี่ย อันนี้ก็ได้สิบบาท โอ้โห อื้อหือ เพื่อนๆโอ้โห มา หมุนเรื่อยๆเพื่อนๆ อุ้ยดอกนี้ บิ๊กวินเพื่อนๆ โอ้โห ทองคำนะคะ บอกเลยระดับถึงเท่าไหร่วะ น่าจะพันหนึ่งมั้ง อันนี้ mega win ละ mega win ก็แปดปาไปแปดเก้าร้อยละ แล้วก็ super win ก็ super mega win ก็ประมาณ หนึ่งพัน บาทถ้วนนะคะ ก็แจกง่ายนะ ไม่ใช่ว่าเชิงจะแบบยากขนาดไหนนะ มันก็ยาก ยากหรือง่ายวะ เออ มันก็ง่าย โอ้ พูดไปพูดมาก็ลืมตัวเองละ เออ ที่เล่น bet ยี่สิบนะคะ มันมีโอกาสที่จะได้เงินรางวัลเยอะนะ โอ้โห ดอกนี้ เข้าระดับ super mega win แล้วเพื่อน ระดับ โบนัสเกม เออ ใช่ประมาณนี้ เฮ้ย ขอให้ได้ทองคำ โอ้โห เพื่อน ดอกนี้ big win โอ้โห ถ้าเต็มแผงทั้งสามแถวอะเหมือนกันเป๊ะนะคะ เขาจะคูณให้สิบเลยนะ อันนี้มันมีส้มมาขวางนิดนึงช่องแรก มันก็เลยได้แค่เนี้ย มา ไม่คูณสิบไม่เป็นไรเพื่อนขอแค่ได้กำไรก็พอนะคะ อือหือ เอาดิ หนึ่งพันแปดร้อยบาทเพื่อน โอเคนะคะ ก็ได้กำไรมาเรียบร้อยเพื่อน ทุนมาพันหนึ่งก็ได้กำไรสองพันกว่าบาทแล้วกัน อ่ะ ขอหมุนไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งนะเพื่อน ขอปัดเสร็จก็แล้วกัน ถ้ามันไม่แจกไม่เป็นไรนะคะ มาลุ้นนะคะ ก็อยากจะลองเล่นดูนะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครกันเลยนะเพื่อน เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ให้ก็แล้วกัน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะเพื่อน ก็อยากให้เพื่อนๆมาลองเล่นดูนะ อยากอยากได้เงินก็ต้องเล่น <laughs> นะเพื่อนไม่อยากทำงานก็ต้องเล่นหรือเปล่า มา ไม่เล่นไม่เป็นไรไม่ได้ว่านะ มาดูเฉยๆก็ได้นะ ก็ไม่ได้แบบว่า เออ ชักชวนเล่นอะไรประมาณนี้ เออ โอเคเพื่อน เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าก็แล้วกัน ก็ขอตัวไปถอนตังก่อนนะ ก็ พึงพอใจกับกำไรที่ได้นะเพื่อน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยก็แล้วกัน ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ก็ต้องขอตัวลากันอีกเช่นเคยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย